ปรมวิวิธวิจิตรา ปรมวิวิธวิจิตรา มังคละติณวาสี สุขสสติ จักกล่าวยังตำนานพระมหาธาตุเจ้าวัดหลวงยางกวง ตี้นี้เปื้อหื้อเป๋นตี้จ๋ำหงายไว้ปายปายหน้าก่อนแล ยังมีพระอุปราชราชาแก๋มเมืองต๋นนึ่ง จื้อว่าหม่อมเจ้าอินตะทระ ต๋นเป๋นน้องเจ้าแก้วผาบพรหมมินทร์ เจียงตุงเฮานี้ ต้านก็มาพจุก่อสร้างเจติยะอ่องนี้ เปื้อสร้างไว้แร่กังพยาศัตรู ในสัณฐานบ้านเมืองเฮาตี้นี้เป๋นตี้ครั้งแรกโหตี้ เมื่อปี๋ก่อสร้างจุลศักราชได้ เก้าร้อยสี่สิบสี่ โต ลำดับมาเถิงปี๋มึงบ่จุลศักราชได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า โตนั้น ยังมีสมเด็จอาชญาธรรมหลวงกนะวัดอินทร์เป๋นเก๊าสังฆะตังหลาย ภายนอกมีหม่อมเจ้ากวนแก้วอินทแหลงเป๋นเก๊า ปกนายข้าเจ้าไพร่ไตตังมวล โจนกั๋นมาสรุปสร้างปอกนึ่ง เป๋นครั้งถ้วนสอง โบรมน โบรมนป๊นไปแล้ว ลำดับมาเถิงปี๋กาบสีจุลศักราชได้ พันสามร้อยยี่สิบหก โต จึงมีสมเด็จอาชญาธรรมพระเจ้าแสงวัดอินทร์ เป๋นเก๊าสังฆะเจ้าตังหลาย ภายนอกหมายมีเฒ่าแก่หนานวุ้นวานยางกวง และเฒ่าแก่สังหลวงวานหนองก่อน และเฒ่าแก่วานกองซางเป๋นเก๊า สี่เสาเหล่าวาน กยองอุปากา ศรัทธาปาตะอารามตังมวลแล ศรัทธานานาติสะอนุติสะ ตังในเวียงและวันนอก ไล่โจนกั๋นปรึกษาเป๋นครั้งถ้วนสามแล เถิงมาปี๋ พันสามร้อยยี่สิบหก โต เดือนยี่แรม สิบสอง ค่ำ ต๋อนต้านอาชญาธรรมพระเจ้าแสงวัดอินทร์ ก็ไล่สร้างบุญไปสู่ สร้างบุญเสียแล้ว เถิงมาปี๋รับใส่จุลศักราชได้ พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด โต เดือนห้าออก สิบสี่ ค่ำ เป๋นวันตั้งตี้พระธาตุ เดือนห้าแปงเป๋นวัน วันนึ่ง ไตกับใจ๋เหลือกผ้าไล่ สิบ โต ยามก๋องจ้ายหยาดน้ำหมายตาน ภายในหมายมีสมเด็จอาชญาธรรมพระเจ้าวัดพระสิงห์หลวงโหกาด และครูบาเสาวัดอินทร์ และครูบายอดเจ้าวัดยางกวงตี้นี้เป๋นเก๊า ศิษย์ยุมตังมวล และหอนภายนอกมีศรัทธาปาตะอารามตี้นี้ตังมวล เว้าเต้านั้นหมายมีน้อยหยี่ภริยานางเงิน เป๋นเก๊าลูกเต้าตังมวล ก็ของขวายไล่ยังตี้พระธาตุเจ้าดวงนี้มาถวายเป๋นตาน ก้ำจูวรพุทธศาสนา ห้าพัน วาสา ปายปายหน้า เปื้อไว้เป๋นตี้สักการะบูชา แก่หมู่คนและเตวดาตังหลาย ปายปายหน้า โดยเตจากุศลนาบุญ ผู้ข้าตังหลาย ตังปายในและปายนอก อ่า ตังน้อยใหญ่จายญิง กะอันไลมากระตำ อ่า กระตำและไลทอกยา แต่ แต่ออกทอกยาไลแล้ว ของขวาย เอ่อ ก้ำจูรวยไม้และโหลและคำตังหลายมวล ก๋ำลังว่าแลงกองอันไลก้ำจูพระธาตุก็เจ้าปอเถิงตี้แล้ววรมวลแล ผู้ข้าตังหลายทุกต๋นทุกคนขอหื้อไลเถิงสุคติภาวะล้ำเลิศ อันเกิดมาทุกภวชาติ เป๋นปริโยสารข้าแล นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง ธุวัง ธุวัง